ฮัลโหล สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ RMG นะครับ วันนี้มาสอนเปิดเซิร์ฟ Unturned แบบ ง่ายๆนะ ก็ มาถึงก็เข้าตัวเกมรอไว้แล้วนะครับ ก็ ต้องมี hamachi นะครับ ก็ มาถึงก็สร้างเลยครับ พอสมัครเสร็จก็มาตรง Network ครับ แล้ว Create เลย ก็สร้างเลยครับ กูล็อก ไม่เอาเลย กำแบ กำ1 2 3 พาร์ทอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ก็ create ครับ พอ create พอมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ เอาไอ ชื่อกำแบกำ1 2 3ที่หรือว่าที่พิมพ์ไปอะ อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ส่งมาให้เพื่อนเลยครับ เอาอันนี้ไป แล้วให้พิมพ์ตรงนี้ครับ password ด้วยนะครับ ของห้องครับ นะ แล้วก็กดจอยแล้วครับ แต่ของผมมันจอยไม่ได้เพราะผมเป็นคนสร้างเองนะครับนะ ก็พอทำนี้เสร็จแล้วเราก็ copy เลยครับ copy IP ครับ ของเราไปให้เพื่อน นะครับ copy สมมติ copy เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ Play ครับ สำหรับคนที่สร้างนะครับ ให้ กดตรง host นะครับ แล้วก็ตั้งอะไรตามใจชอบเลย password นี่แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลยนะครับนะ ก็มากับ คนที่เข้าตามนะครับ ให้ connect แล้วใส่ IP ไปแล้วก็ password ตามที่ คน host ได้สร้างไว้นะครับ แล้วก็กด connect ครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีคนสร้างครับเลยเข้าไม่ได้ก็ มาบอกแค่นี้แหละครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจไงก็ ถามมาได้นะ บานครับ